มันจะเล่นกับเราไม่ได้เราเล่นในเติมไทยอามินเวียดนามสุดโอโอเคโอเคอะระเอ้าเซียลาเซียลาเซียนีมย number two เ a อ e that's me number นั number t yeah ดอะข why w h

Boom, boom bam bam yeah. Yeah. Boom, bam Yeah bam. bam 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 lan xe, lan xe. <coughs> <coughs> <Yeah>. <coughs> <coughs> one more light Xem like you. Hả? Huh? Hả? Huh? You like that too? No. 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 Oh, you like? No like. Like sex. Fuck you, like sex.

เออะไรเธอโยนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่การลุกก็ไม่มีวหัวแตกหัวแตกหัวแตกเฮดจอดเฮอำเป็นเฮหอดไหัวเฮ็ดจอวแตก Mwatek. Ah, hmm? hmm? <laughs> Water. <laughs> you headshot. You say <laughs> แฮป n ี e โฟร์ u ันเดอร์ยูอันเดอร์ยหัวแตกเธอแววมาอะไรม้วแตกม้วแตกอ๋อเย้เย้ เข้าไปดิไปดิได้ใช่ไหมอ๋อเออเอานีเอานีเขาปิดไนแม่เด้วยเธอจะคุยโอเค no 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 I don't have I di Vietnam เอาใครชุบเขาอยากชุบเขาอยากลงบนเครื่องพัดอ้าวลงไม่ได้แล้วคุณมีความขัดแย้งไหม ความขัดแย้งคืออะไรวะคืออะไรคือความขัดแย้งวะเธอสินเจ้าสินเจ้ากอสกีกอสกี้พัดว้าพัดอีโบไก่ฟุตเอ่อผัดกะเพราฮะยูโน่พัดกะเพรา พัดกระเพ้า yeah like what chicken or something um pig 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 s p i c y I l i k e อ๋อพัดกะเพ้า yeah y e a เข่าอ๋อ if I go to Thailand I think I will t r y t h a t you eat พัดกะเพ้า Have people I like it. What what did you know you like <laughs> Oh another team, another team Let's <laughs> see, let's see Wap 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 Let's go. let go, let's go, let's go. go. Yeah. No one, no one. Oh, oh, behind me. oh yeah. Sorry. Okay. น่าจะโกเล็กเว้เว้เว้เอเดนอ่เอ่อเดินไปด้ n นหน้าด้านหนดว่าอะไรก็้มู่้น้โอ้นี่ดนี่โอ้กนก What oh, what that, <laughs> what that? <laughs> โอ้หัวแตกหัวแตกหัวแทกเย้โอ้เอลิมีเอลมีเอลมีโอเคโอเคดิชี่ทรีทรีเออซัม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 โอเคโอ้เอนมีสลิงสลิง ไใช่ดิเป็นคนอินโดดาวันล็อกทูกไอสไวดไอ xin đẹp xin đẹp Ok, xin đẹp Đẹp trai Ai đẹp trai <cười> <cười> Ủi, ok, thank you, thank you đẹp trai, yeah đẹp trai. Hả? No. Hả? Huh? ไก่ในเม็ดน้ำมาถึงบ้านกะอปีเปอร์ปีเปอร์อินดสกไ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 เไกไกไกไอไอไกไาไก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 ขกไไ you don't <I S 1> eat ผิด you you know it ผิดโอ้ยนกโอ้สะพานสะพานหมดสะพาน follow me follow me

tôi I show you, I show you last year. Okay, okay, okay. I wanna see, I wanna see, I wanna see. Oh, oh down him. Oh. oh. Đã subscribe cho tay.